ครับผมมาที่หน้าเก้าสิบสามนะครับบทที่สิบเจ็ดนะครับเรื่องพันธุศาสตร์และเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ นะครับผม เรื่องในบทนี้นะครับเป็นเรื่องที่จะนำมานำความรู้จากที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือเรื่องทางเทคโนโลยี ในเรื่องทางพันธุศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่อง ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ นะครับ พวกนี้นะครับมาใช้ ให้เกิดประโยชน์ในทางการแพทย์นะครับมาใช้เกิดประโยชน์ในทางเกษตรนะครับใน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 ทางอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับซึ่งเราเรียกมันว่าเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ นะครับอ่า นะครับเหมือนในรูปภาพนี้นะครับในรูปภาพนี้อ่ารูปภาพนี้เป็นลูกน้ำนะครับลูกน้ำอ่าแต่ว่าลูกน้ำ นะครับลูกน้ำนี้ลูกน้ำของยุงนี้มีมีการเรืองแสง ตรงทางเดินอาหารทางเดินอาหารได้นะครับซึ่ง ทางเดินอาหารที่เรืองแสงได้ก็เกิดจาก อ่าเกิดจากลูกน้ำตัวนี้กินแบคทีเรีย ที่ผ่านการตัดแต่งทางพันธุกรรมเข้าไปนะครับอ่าแบคทีเรียตัวนี้นะครับเกิดจากการ ที่มีทีมนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาตัดต่อเอา ดี เอ็น เอ นะครับของแมงกะพรุนบางชนิดนะครับที่สามารถเรืองแสงได้ในยามค่ำคืนนะครับตัดส่วนตัดใช้เอนไซม์ตัดในส่วนที่ มียีนเกี่ยวกับการเรืองแสงนะครับไปใส่ในแบคทีเรียนะครับจนแบคทีเรียสามารถเรืองแสงได้แล้วก็ เป็นอาหารให้กับลูกน้ำ นะครับเป็นอาหารให้กับลูกน้ำ จนเราสามารถมองเห็นลูกน้ำ ในท้องของมันเรืองแสงได้แบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการใช้เทคโนโลยีทางด้าน ดี เอ็น เอ นะครับนำความรู้ด้าน ดี เอ็น เอ มา มาใช้เกิดประโยชน์นะครับ ทีนี้มารู้จักคำคำหนึ่งคำว่า ไบโอเทคโนโลยีนะครับ หรือว่า เทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เทคโนโลยีชีวภาพนะครับเป็นการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆในทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเคมีฟิสิกส์ชีวะนะครับ ชีวเคมีเรื่องต่างๆนะครับมา ใช้เกิดประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตนะครับมาใช้ประยุกต์ใช้กับสิ่งมีชีวิตนะครับหรือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต เพื่อให้ได้ผลหรือสมบัติตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ในอดีตนี้เราอาจจะเคยเห็นการการหมักนะครับการทำเต้าเจี้ยวนะครับ การทำปลาร้านะครับพวกนี้นะครับการทำซีอิ๊วพวกนี้ ซึ่งต่างใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า ชีวภาพนะครับเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้ ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเราอาจจะได้ยินเรื่องของการโคลนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ การถ่ายฝากตัวอ่อนการผสมเทียมพวกนี้นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีชีวภาพทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งในทางนิติวิทยาศาสตร์ในทางการแพทย์นะครับการในทางการเกษตรนะครับ เรื่องเมล็ดข้าวอะไรเงี้ยได้เมล็ดข้าวที่มี มีมีสารอาหารมากขึ้นนะครับได้ฝ้ายหรือว่า ผลผลิตที่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสนะครับหรือแมลงนะครับพวกนี้นะครับ แล้วเป็นเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับหรือหรืออาจจะได้ยิน พืชหรือสิ่งมีชีวิต จี เอ็ม โอ อะไรเงี้ยนะครับก็เกิดจากการนำเอาความรู้ทางพันธุศาสตร์ทางพันธุกรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองซึ่งสิ่งเหล่านี้ เราเรียกรวมกันว่าเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีชีวภาพเป็นคำที่มี concept ที่ใหญ่และกว้างมากนะครับกว้างมากอะไรก็ตามความรู้อะไรก็ตามที่นำมาใช้เกิดประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตนะครับก็จัดเป็นเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ อ่าทีนี้ ในบทนี้จะพูดถึงการนำเอาความรู้โดยเฉพาะในเรื่องของพันธุศาสตร์พันธุกรรมในเรื่องของ ดี เอ็น เอ มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะครับมารู้จักคำคำหนึ่งก็คือคำว่าพันธุวิศวกรรม ในหัวข้อที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ภาษาอังกฤษเรียกว่า genetic engineering นะครับ genetic engineering ก็คือ อ่าก็คือถ้า สิ่งมีชีวิตนั้นผ่านกระบวนการ ตัดสาย ดี เอ็น เอ มีการตัดเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมนะครับ เท่าที่เราทราบอยู่แล้วว่าบน ดี เอ็น เอ จะมีสายจะมีรหัสเบสนะครับซึ่งรหัสเบส ตรงนี้คือเป็นก็เป็นรหัสพันธุกรรมซึ่งส่งผลต่อการนำไปสังเคราะห์เป็นกรดอะมิโนและโปรตีนได้นะครับถ้าเรามีการตัดแต่ง เอายีนบางส่วนออกไปหรือเอายีนใหม่เข้ามาก็ย่อมมีผลต่อ สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับอ่า นี้พันธุวิศวกรรมนะครับเขาทำอย่างไรนะครับเขาก็จะ มองไปที่ ดี เอ็น เอ เลยนะครับไปดูที่ ดี เอ็น เอ หรือว่าสารพันธุกรรมเลยแล้วก็จะมีการใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะนะครับเอนไซม์ตัดจำเพาะภาษาอังกฤษเรียกว่า restriction enzyme นะครับซึ่ง เอนไซม์ตัดจำเพาะนี้จะมีลักษณะจำเพาะนะครับมีมีลักษณะ specific จำเพาะ บางตำแหน่งเท่านั้นนะครับ บางตำแหน่งเท่านั้นเพราะว่าเป็นคุณลักษณะโดยปกติของเอนไซม์อยู่แล้วเท่าที่เราเคยเรียนตอนม สี่ นะครับเพราะว่าเอนไซม์จะต้องมีลักษณะจำเพาะกับ สารหรือว่าตัว substrate เองนะครับอ่า แล้วก็ พอเราตัดปุ๊บเราก็จะเอาตัวที่ตัดออกมาไปเชื่อมเข้ากับสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่หรือว่า ดี เอ็น เอ ของสายใหม่นะครับเราจะใช้เอนไซม์ที่เราเคยรู้จักกันไปก่อนหน้านี้ก็คือเอนไซม์ที่เรียกว่าเอนไซม์ไลเกสนะครับจำได้ไหม ในช่วงในบท ที่เราพูดถึง ดี เอ็น เอ replication นะครับ มันจะมีชิ้นส่วน ชิ้นส่วน ที่เรียกว่า lagging strand นะครับ lagging strand ในการสังเคราะห์เราจะใช้ enzyme ligase นี่แหละ จะทำหน้าที่ในการเชื่อม lagging strand หรือว่าชิ้นโอกาซากิ fragment นี่แหละให้มันเป็นสายเดียวกันนะครับดังนั้นเราจึงเอาความรู้ตรงนี้ มาพัฒนาแล้วก็สังเคราะห์เอนไซม์ ligase เพื่อเอาเอนไซม์ ligase มามาเชื่อมมาเชื่อม มาเชื่อมตรงบริเวณยีนที่เราตัดออกมานะครับตัดออกมานะครับทีนี้เอนไซม์ตัดจำเพาะนะครับก็จะมีลักษณะจำเพาะนะครับลักษณะจำเพาะดังในตารางนะครับ เราสกัดออกมาได้นะครับก็จะมีชื่อเอนไซม์ตารางนะครับ อย่างเช่นเอนไซม์ Eco อาร์ ไอ นะครับ Eco อาร์ ไอ นะครับ หรือเอนไซม์ บี เอ เอ็ม เอช ไอ นะครับ บี เอ เอ็ม เอช ไอ นะครับอ่าซึ่งเอนไซม์แต่ละชนิดนะครับก็จะ อ่าเขาเรียกว่า ก็จะจดจำนะครับก็จะจำเพาะ จำนวนเบส ต่างกันบางเอนไซม์จะจำจำเพาะกับเบสหก หกคู่นะครับอย่างเอนไซม์ บี เอ เอ็ม เอช ไอ เนี่ยจะจำได้หกคู่นะครับก็คือ จี ซี จี ซี เอ ที ที เอ ซี จี ซี จี จะจำจะจำตรงนี้ได้นะครับหรือเอนไซม์ Eco อาร์ ไอ จะจำตรง จี เอ จี ซี เอ ที เอ ที ที เอ ที เอ ซี จี นะครับจะจำได้และตำแหน่งที่ เอนไซม์ตรงนั้นมันเข้าไปตัดนะครับเข้าไปตัด มันก็จะเข้าไปตัดพันธะ บริเวณแตกต่างกันนะครับเข้าไปตัดพันธะบริเวณแตกต่างกัน อ่าอย่างเช่นเอนไซม์ Eco อาร์ ไอ เนี่ยครับมันจะจำ จดจำลำดับเบสจำเพาะจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คู่เบสนะครับหกคู่เบสและ เอนไซม์ตัวนี้มันจะสลายพันธะระหว่าง G กับ A นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะตัดตัดตรงนี้แล้วก็ ตัดตรงนี้ ทำให้ได้ ผลผลิตจากการตัดเอนไซม์เป็นลักษณะแบบนี้ครับอ่าเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าเพราะฉะนั้นพอ A กับ T ถูกตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะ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 ได้สองสายแยกออกจากกันนะครับ อ่าทีนี้ก็จะมีติ่งติ่งเกิดขึ้นมานะครับติ่งติ่งสายเดียวเกิดขึ้นมานะครับ เกินออกมานะครับ อ่าเกิดขึ้นมาด้วยนะครับบางอัน อย่างเช่น อ่าบริเวณตรงนี้ ก็เกิดจากการที่มันไม่อ่าเขาเรียกว่ามันตัดตัดแล้วมันไม่มีสายหรือว่าปลายสายเดียวเกิดขึ้นมานะครับ อ่ามันก็จะมีชื่อแตกต่างกันไปนะครับอ่า อย่างเอนไซม์ เอช เอ อี ทรี นะครับ เอช เอ ทรี ก็จะอ่า จดจำลำดับคู่เบสได้สี่นะครับได้สี่คู่เบสนะครับอ่า แล้วก็จะจัดจะตัดกันที่คู่ระหว่าง G กับ C นะครับ G กับ C อ่าก็คือคู่ตรงนี้ พอตัดปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเป็นปลายปลายนี้นะครับก็ขาดออกจากกันนะครับนี่คือตัวอย่างของเอนไซม์ตัดจำเพาะนะครับอ่า เอนไซม์ตัดจำเพาะและปัจจุบันมีการค้นพบเอนไซม์จำนวนมากนะครับและนำไปใช้ในการตัดจำเพาะ ในสิ่งชีวิตหลายชนิดแล้วนะครับในหลายชนิดแล้วนะครับ อ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างในหน้า สิบเจ็ดขีดหนึ่งอ๋อในหน้าเก้าสิบเจ็ดนะครับรูปภาพที่สิบเจ็ดขีดหนึ่ง อ่ะ อย่างเอนไซม์ Eco อาร์ ไอ นะครับ Eco อาร์ ไอ เนี่ย Eco อาร์ ไอ จะจดจำลำดับเบสตามลักษณะแบบนี้นะครับ G A G C A T A T T A T A G C G นะครับแล้วก็จะสลายพันธะระหว่าง ระหว่าง G กับ A G กับ A ดังนั้นการตัดออกมาก็จะ ตัดออกมาเป็นแบบนี้นะครับตัดออกมาเป็นแบบนี้ แล้วจะได้ปลายที่ยื่นออกมานะครับปลายที่ยื่นออกมา แบบนี้นะครับ ซึ่ง ปลายที่ยื่นออกมาแบบนี้เราจะเรียกว่า sticky end นะครับ sticky end sticky end ภาษาไทยเรียกว่า ปลายสายเหนียวหรือว่าปลายเหนียวนะครับเรียกว่าปลายเหนียว แต่ถ้ามันตัดแล้วตรงฉึบเลยนะครับตรงฉึบเลย เราจะเรียกว่าปลายทู่เหมือนกับรูปภาพแบบนี้ครับ ถ้าปลายแบบนี้จะเรียกว่าปลายทู่นะครับปลายทู่แต่แบบนี้แบบนี้ที่ที่มีติ่งยื่นออกมาแบบนี้นะฮะมีติ่งยื่นออกมา จะเรียกว่า ปลายเหนียวนะครับปลายเหนียว อะไรนี้เป็นปลายทู่นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของการตัดด้วยนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของการตัดด้วย อ่า ทีนี้พอตัดแล้วเราก็จะได้อ่าเราตัดออกมาปุ๊บ อ่าเราก็จะได้อ่าเราอาจตัดเราตัดอันเดิมแยกออกจากกันนะครับอันนี้ก็ถูกดึงออกแยกออกจากกันและอาจจะเอาตัวใหม่นะครับเอา ดี เอ็น เอ โมเลกุลอื่นนะครับที่มีรหัสแบบอื่นเนี่ยเข้ามาสวมทับเข้ามาสวมทับ นะครับเข้ามาสวมทับ ดี เอ็น เอ เดิม นะครับซึ่งบริเวณตรงนี้ก็คืออาจจะเป็น อาจจะเป็น ส่วนที่มียีนกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมอยู่นะครับแล้วก็ตัดสวมเข้าไปใน ดี เอ็น เอ เดิมนะครับแล้วก็ ถ้าตัดแล้วสวมเข้าไปมันก็อาจจะยังอาจจะยังไม่สามารถ เชื่อมต่อกันได้นะครับเราต้องใช้เอนไซม์ที่สำคัญในการเชื่อมซึ่งเราก็คือเอนไซม์ ไลเกสนั่นเองนะครับเอนไซม์ไลเกสจะเป็นตัวเชื่อมนะครับแล้วสาย ทำให้เป็นกลายเป็นสายเดียวกันนะครับกลายเป็นสายเดียวกันนี่คือการทำงานของเขาเรียกว่าการตัดต่อทางพันธุกรรมหรือพันธุวิศวกรรมนั่นเองนะครับ ตัวอย่างตัวอย่างนะครับที่เอาไปประยุกต์ใช้นะครับตัวอย่างที่เอาไปประยุกต์ใช้นะครับอย่างเช่น ดูรูปภาพในในหน้าภาพที่ สิบเจ็ดขีดสอง นะครับ การตัดต่อใน ดี เอ็น เอ นะครับ ในหน้าที่ เก้าสิบแปด นะครับ สมมุติว่าอ่ะอันนี้คือเป็นยีนรูปแบบหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นพลาสมิดนะครับพลาสมิด ซึ่งพลาสมิดจะพบในเป็นสารพันธุกรรมที่พบในดีน พบในแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียจะมีลักษณะเป็นวงกลมข้างในก็จะมีรหัสเบสอยู่นะครับอ่ะ สมมุติว่าเราต้องการจะตัดต่อ ยีนนะครับโดยการ เราเราก็นำยีนที่เราต้องการตัดต่อมาเนี่ยนะครับ โดยใช้เอนไซม์ตัดจำเพาะมาแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะได้ยีนที่ต้องการมาใช่ไหมครับอ่า ได้ยีนที่ต้องการมาแล้วบริเวณตรงนี้ ของพลาสมิดก็จะถูกตัดด้วยเอนไซม์ตัดจำเพาะเช่นกันนะครับ หลุดออกไปนะครับแล้วก็เอายีนที่ต้องการเนี่ยมาเชื่อมต่อกัน ด้วยเอนไซม์ไลเกส พอเชื่อมต่อกันปุ๊บอ่ะมันก็จะกลายเป็นวงแหวนเหมือนเดิมแต่ว่าเราได้ยีนใหม่ เข้ามานะครับได้ยีนใหม่เข้ามาพอได้ยีนใหม่เข้ามาปุ๊บเราก็เอา ดี เอ็น เอ ตรงนี้ ไปใส่ใน เซลล์แบคทีเรียตามปกตินะครับพอใส่เข้าไปปุ๊บนะครับใส่เข้าไปปุ๊บเซลล์แบคทีเรียโดยปกติแล้วมันก็สามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับมันก็เพิ่มมันก็แบ่งจำนวนไปเรื่อยๆทำให้ได้แบคทีเรีย จำนวนมากนะครับได้แบคทีเรียจำนวนมากแล้วก็ได้ยีนแบบเดิมนะครับได้ยีนแบบเดิมก็ ยีนแบบเดิมก็จะถูกส่งทอดผ่านไปยัง แบคทีเรียตัวอื่นๆด้วยนะครับอันนี้เราเรียกเรียกว่ากระบวนการโคลนยีนนะครับกระบวนการโคลนยีนนะครับ อ่าเรียกว่ากระบวนการโคลนยีน ซึ่งกระบวนการโคลนยีนนะครับเราวิธีที่นิยมคือเรามักจะ ใช้ พลาสมิดของ ดี เอ็น เอ นะครับใช้พลาสมิดของตัว ใช้พลาสมิดของ แบคทีเรียนะครับเป็นเป็น เป็นตัว เป็นตัวโคลนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วในแบคทีเรียหนึ่งเซลล์อาจจะมีพลาสมิดเยอะมากนะครับอาจจะหนึ่งชุดหรือสามร้อยชุด นะครับและบางทีในพลาสมิดนี้ก็จะจะมีเขาเรียกว่าจะมียีนที่เกี่ยวข้องกับการดื้อดื้อยานะครับหรือว่ายีนที่เกี่ยวข้องกับการ จดจำ สิ่งแปลกปลอมต่างๆที่จะมาทำร้ายตัวมันนะครับมันก็จะมีการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วมากนะครับอาจจะเห็นได้ว่าบางคนกินยาไปแล้ว รับประทานยาปฏิชีวนะใช่ไหมครับแล้วรับประทานยาไม่ครบ ไซเคิลตามที่หมอ แนะนำนะครับซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิด การดื้อยาในแบคทีเรียได้นะครับ